BaNANA รีวิวคลิปนี้ครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับลำโพงที่อยู่ในใจใครหลาย ๆ คนกับ Marshall Homeline 3 มาในครั้งนี้ครับ อัปเกรดทั้งดีไซน์ คุณภาพเสียงและฟีเจอร์ต่าง ๆ ได้น่าสนใจมาก ๆ ใครที่เป็นสาวก Marshall ไม่ควรพลาดคลิปนี้เด็ดขาด โดยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลำโพง Marshall รุ่นใหม่ล่าสุดที่ปล่อยมาในซีรีส์ Homeline 3 นะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น Marshall Acton 3 Marshall Stanmore 3 และ Marshall Woburn 3 นะครับ และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้หลายๆ คนน่าจะมี Marshall อย่างน้อย 1 ตัวแน่ ๆ อยู่ที่บ้านกันแน่นอนนะครับ แต่ในรุ่นใหม่ที่ออกมานี้ครับผมจะมาบอกในคลิปนี้ว่าเฮ้ยเราควรซื้อดีไหมจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่านะครับและจะดีจริงไหมคลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยครับ Marshall ทั้ง 3 ตัวในรุ่น Homeline 3 เนี่ยนะครับหน้าตาเขาจะคล้ายๆกันหมดเลยครับแต่จะต่างกันที่ขนาดแล้วก็สีแต่ละสีนะครับซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างสีน้ำตาลอย่างเงี้ยที่เราเห็นอยู่นะครับก็จะมีความคุมโทนทั้งตัว body เองนะครับล้อไปกับตัวปุ่มหมุนควบคุมต่างๆนะครับแล้วก็ผ้ากระจังหน้าเนี่ยสีก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างสีครีมก็จะเป็นอีกแบบนึงก็จะออกเป็นขาวๆครีมๆอย่างสีดำก็จะดูดุๆนะครับผ้ากระจังหน้าก็จะมีการเปลี่ยนไป ส่วนวิธีดูนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไงนะครับให้ดูที่บริเวณด้านหน้านะครับในแถบด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีแถบด้านล่างค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่เลยทีเดียว แต่รุ่นนี้เนี่ยมีการดีไซน์ให้ดูพรีเมียมขึ้นหรูหราขึ้นนะครับโดยได้ทำแถบด้านล่างเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงเป็นเพียงเส้นเท่านั้นเองนะครับส่วนคำว่าที่เป็น EST 1962 เนี่ยเขาได้เปลี่ยนมาอยู่ด้านบนกับแผงควบคุมครับก็จะดูเท่ดูพรีเมียมไปอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันเลย ตัว body ของเขาครับยังคงเอกลักษณ์ของ Marshall ไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยครับโดยใช้หนังหุ้มทั้ง body เลยครับตามสไตล์ของ Marshall เลยนะฮะด้านหน้ามีโลโก้ Marshall เท่เหมือนเดิมครับมาพร้อมกระจังหน้ารวมถึงด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องขับเบสด้วยนะครับแล้วก็จะมีช่องที่เป็น RCA ด้วยนะฮะสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับเสียบใช้กับพวกเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยได้แบบสบายมากๆ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีช่อง AUX 3.5 มาให้นะครับสามารถเสียบฟังเพลงได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Source นะครับซึ่งเอาไว้เปลี่ยนการใช้งาน RCA Bluetooth ขยับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้หมุนปรับ EQ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีไฟ LED เวลาปรับด้วยนะครับขึ้นสีแดงนะฮะก็ดูเท่มีความเป็น Marshall อยู่แล้วนะครับขยับไปนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดสวิตช์แบบใหม่นะครับที่เหมือนกับแอมป์กีตาร์เลยนะครับเปิดปิดดังแป๊กได้ feel เหมือนเล่นกีตาร์เลยนะฮะและที่พิเศษกว่านั้นครับปุ่มที่เพิ่มมานะครับที่มีการดีไซน์ใหม่เข้ามาก็คือปุ่ม Control Knob ครับตรงข้างๆ ปุ่มเปิดปิดครับตรงนี้เนี่ยรุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะทำได้แค่กด pause แล้วก็เล่นเพลงเท่านั้นนะครับแต่ในรุ่นนี้นะครับเขาทำให้เราสามารถโยกซ้ายโยกขวานะครับเพื่อเล่นเพลงถัดไปหรือว่าเล่นเพลงก่อนหน้าได้นะครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ออกมาให้น่าใช้งานมากๆเลยครับตัวนี้ฐานด้านล่างเขาก็ยังให้มาเป็นฐาน 4 ด้านนะครับซึ่งสามารถวางใช้งานได้โดยที่ตัวลำโพงเนี่ยไม่เป็นรอยนะครับไม่ติดกับพื้น ถือว่าดีไซน์ออกมาในรุ่นนี้นะครับน่าใช้งานมากขึ้น ดูหรูหราดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยครับเป็นลำโพงที่ทำออกมาน่าใช้งานตัวหนึ่งเลยครับ คราวนี้ครับเรามาดูกันที่สเปคแล้วก็ฟีเจอร์ของเขากันบ้างดีกว่านะครับในรุ่นนี้นะครับ Homeline 3 นี่นะครับได้บลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Bluetooth 5.2 มาด้วยนะครับและรองรับระบบ Multi Host นะครับรวมถึง Broadcast ด้วยนะครับซึ่ง Multi Host เนี่ยนะครับเป็นการรองรับการเชื่อมอุปกรณ์ด้วยกัน 2 อุปกรณ์พร้อมๆ กันได้เลยครับมาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็น Wider Stereo นะครับจากรุ่นก่อนที่เป็นเพียงแค่ Stereo เท่านั้น และยังสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Marshall Bluetooth ครับสามารถเข้าไปปรับ EQ รวมถึงตั้งค่าต่างๆ ได้ในแอปพลิเคชันครับและในรุ่นนี้เนี่ยเขายังอัปเกรดความถี่เสียงนะครับที่เพิ่มมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนด้วยนะครับ โดยในรุ่น Acton 3 เนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 กิโลเฮิรตซ์ครับกำลังขับเนี่ย 60 วัตต์ครับ ส่วนในรุ่น Stanmore 3 เนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์กำลังขับ 80 วัตต์ครับ ส่วนในรุ่น Woburn 3 เนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 กิโลเฮิรตซ์กำลังขับ 150 วัตต์ ทีนี้เรามาดูถึงการใช้งานกันบ้างดีกว่าครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่รุ่นเล็กสุดอย่าง Acton 3 กันก่อนเลยครับ โดยในรุ่นนี้นะครับก็จะให้ driver ที่เป็น woofer 30 วัตต์ 1 ตัว แล้วก็ tweeter ที่เป็น 15 วัตต์ 2 ตัวนะครับ ซึ่งจะเหมาะใช้งานกับในห้องนอน ห้องทำงาน หรือว่าในคาเฟ่ก็ได้ครับ มาพร้อมกับ Dynamic Loudness นะครับช่วยปรับสมดุลเสียงนะครับให้เสียงเนี่ยดีเยี่ยมในทุกระดับเสียงนะครับ แต่ก็น่าเสียดายครับเพราะในรุ่นเล็กสุดเนี่ยเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ไม่ได้มีช่องเสียบ RCA มาให้นะครับ ก็อาจจะขาดตรงนี้ไปนิดนึง ขยับมารุ่นกลางอย่าง Stanmore 3 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาได้ driver woofer 5 นิ้ว 1 ตัว แล้วก็ tweeter 0.75 นิ้ว 2 ตัวครับ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานได้จะแทบได้ในทุกห้องของบ้านเลยแหละครับ จะวางไว้มุมไหนของบ้านนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ จริงๆแล้วเราจะวางเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านก็ได้นะครับ ดูคลาสสิก ดูพรีเมียมสวยๆนะครับ ผมว่ามันเข้าได้กับทุกห้องในบ้านของเราเลย มาพร้อมกับ placement compensation นะครับ ช่วยคำนวณเสียงจากระยะลำโพงคมชัดในทุกระดับในทุกตำแหน่งที่ลำโพงอยู่นะครับ ซึ่งคนฟังแบบเรานะครับก็จะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับทุกอณูเลยนะครับไม่ว่าลำโพงจะวางอยู่จากมุมไหน เพราะฉะนั้นครับจริงๆแล้วลำโพงตัวนี้ไม่ได้ใช้แค่ indoor ได้เท่านั้นนะครับยังใช้ outdoor ได้ดีอีกด้วยนะครับเชื่อได้เลยว่าเอาไปใช้งานได้หลากหลายครับขยับไปรุ่นพี่ใหญ่ในรุ่นซีรีส์นี้กันบ้างนะครับอย่าง Woburn 3 นะครับตัวนี้เนี่ยเขาได้ driver ที่เป็น woofer 6 นิ้ว 90 วัตต์ 1 ตัว และ tweeter 0.75 นิ้ว 15 วัตต์ 2 ตัวครับเหมาะมากๆครับจะใช้งานในบ้านนะครับหรือในห้องนั่งเล่นนะครับขนาดใหญ่ได้เลยนะครับในร้านคาเฟ่ที่มีขนาดใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันครับด้วยน้ำหนักตัวของเขานะครับค่อนข้างเยอะเนี่ยไม่เหมาะที่จะเคลื่อนย้ายเป็นอย่างยิ่งเลยครับเหมาะกับการวางใช้งานสวยๆและความพิเศษกว่านั้นคือเป็นรุ่นเดียวครับที่มีช่อง HDMI มาให้ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น home theater ในบ้าน 1 ตัวได้เลยนะครับวางสวยๆเท่ๆใช้งานได้เลย จากที่ได้ฟังกันไปแล้วนะครับด้วยกำลังวัตต์ที่เพิ่มมากขึ้น ความถี่เสียงที่กว้างมากขึ้น รวมไปถึงดอกลำโพงที่อัปเกรดมาให้แล้วเนี่ยทำให้ลำโพงทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับเสียงดีกว่าลำโพงรุ่นก่อนหน้าอย่างแน่นอนครับยังคงเอกลักษณ์ของ Marshall ไว้ได้ดีมากๆครับที่มีความ clean ความใสทั้งตัวเสียงดนตรีเอง รวมไปถึงเสียงร้องเองนะครับตัวเบสก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับเบสมีมวลมากขึ้น แรงปะทะดีขึ้น ไม่ได้หนักจนเกินไป พอได้ระบบเสียงที่เป็น wider stereo มาแล้วเนี่ยนะครับทำให้ลำโพงทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง outdoor และ indoor เลยครับคือเรียกได้ว่าครอบคลุมมากๆครับกับการใช้งาน โดยรวมนะครับฟันธงได้เลยว่าคุณภาพเสียงนะครับดีกว่ารุ่นก่อนอย่างแน่นอน ผมกล้าพูดเลยว่าคุ้มค่าที่จะซื้อมากๆ มาดูราคาของทั้ง 3 รุ่นนี้กันบ้างดีกว่าครับ ในรุ่น Homeline 3 นะครับ Marshall Acton 3 นะครับ ราคา 12,990 บาท ส่วน Marshall Stanmore 3 นะครับ ราคา 18,990 บาทครับ และในรุ่น Marshall Woburn 3 นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 28,990 บาทครับ ส่วนสีของเขานะครับ ในรุ่น Acton 3 และ Stanmore 3 เนี่ยนะครับ จะมีสีให้เลือก 3 สีก็คือสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีครีมครับ ส่วนในรุ่น Woburn 3 นะครับ จะมีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีครีมครับ
If I'm honest, I'll just make you cry.
สรุปนะครับ Marshall Homeline 3 นะครับในรุ่นนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเหมาะกับคนที่ต้องการหาลำโพงที่เน้นวางใช้งานและมีฟังก์ชันใช้งานให้แบบครบๆครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านแบบหรูๆเลยครับอัปเกรดบ้านของเรานะครับให้ดูดีขึ้นดูพรีเมียมขึ้นด้วยลำโพงของ Marshall ครับและยังเป็นลำโพงที่คงคุณภาพเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Marshall ไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับจัดว่าลงทุนครั้งนี้ครับคุ้มค่าแน่นอนครับใครชอบรุ่นไหนในซีรีส์ Homeline 3 ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับหาซื้อได้แล้วครับที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาหรือช็อปออนไลน์ได้ที่ bnn.in.th และแอป BNN ออนไลน์สำหรับคลิปนี้นะครับเราขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับอย่างร้าน House of Nowhere นะครับปรีดีพนมยงค์ 42 แยก 6 นะครับร้านสวยมากๆ แวะกันเข้ามาได้เลยครับและสำหรับ BaNANA รีวิวคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกับผมโดนัทได้ใหม่คลิปหน้านะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ